สวัสดีครับคุณผู้ชมกำลังชมช่องของพี่โอ๋นิติเทพอยู่นะครับ ถูกแล้วและนี่ก็เป็นผลงานของพี่หนุ่มกับน้องหมวยที่ไปชมภาพยนตร์เรื่องหมู่บ้านโคกะโหลกแทนพี่โอและแสดงความรู้สึกหลังชมมาว่าสนุกมากนะครับ ติดตามสองคนนี้ได้ตลอดเรื่อยๆในช่องนี้นะครับจะมีคลิป
วันนี้เรา แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับนอมอ
ที่ จะคุยถึงภาพยนตร์สลับกับพี่โอบ้าง
เดี๋ยวไม่บอกว่าเรื่องอะไร แล้วเหรอ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่หนุ่มกับพี่หมวยที่ไปร่วมงานนี้เชิญคุณผู้ชมรับชมได้เลยครับ
ชิวๆมาก
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
แต่วันนี้ เรา
วันนี้เรามาดูหนังเรื่อง
เรื่อง โคอ่ะปิดด้าน
นี่ครับ
โคกะโหลก มีระวังตกบันได
เป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับน้องหมวย
สนุกนะสนุกแบบว่าหัวร้อนตั้งแต่ต้นเรื่องเลยอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนจังหวะมันมีให้นี่ตลอดเลยนะ
เออ
จังหวะโป๊ะโป๊ะโป๊ะอ่ะ
เออเออมันแบบมันโป๊ะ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 ปะโป๊ะปะกันตลอด
เฮ้ยชอบใครเล่นอ่ะหมวยชอบใครเล่น
ชอบเหรอ ชอบโอ้ยตัวละครเยอะมากแบบชอบหลายคนอยู่นะเออแบบแจ๊สอย่างเงี้ยแจ๊สพี่หนุ่มกรรชัยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่า
ตัวหลักๆอะไรเงี้ยแบบ
ชอบใครวะ
พี่ชอบแบบพี่ชอบแบบ
ชอบพี่ป๋อง
พี่ป๋อง
พี่ป๋องเล่นโคตรดีเลย
<laughs> อันนี้ตัวหา
เออแล้วเล่นไม่หลุดด้วยนะ
<laughs>
แกมามาปล่อยหลุดตอนหลัง
แล้วสุดท้ายตอนเออมันเป็นความ
ใช่ เจอพี่หนุ่มไง
มันเป็นความตั้งใจที่แบบมันตลกมาก <laughs> เหมือนแบบเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจเล่นแต่แบบ
ใช่ครับ
เออมันออกมาแบบนั้นเพราะความที่เขาแบบเป็นแบบเออธรรมชาติของเขาอะแบบตลกธรรมชาติของเขาอะ
ธรรมชาติอะนะ แล้วคือเขาอะไรไหมเขาเล่นจริงด้วยเรื่องเรื่อง
เออ
เขาเล่นอินเขาเขาเล่น inner อะ
เหมือนเหมือนมันไม่มีบทอะ
ใช่
เหมือนเขาไม่มีบทแล้วก็แบบว่าพูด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 ต่อบทกันได้แบบว่าตลกมากอะ
แล้วผู้กำกับเก่งมากนะพี่พจน์อานนท์อ่ะ
อ่าทำไมคะ
เขา เหมือนเขา จับอะไรหลายๆอย่างมามายำรวมกันให้มันอยู่ในเรื่องเนี้ยแล้วมันเป็นเนื้อเรื่องที่เราดูแล้วเราลุ้นตามตื่นเต้นตามได้
อ๋อ
มันเหมือนเป็นเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็เอามาทำให้มันเป็นเรื่องเดียวกันได้
ใช่ แล้วเนื้อเรื่องแบบน่าติดตามอยู่ถ้า
ใช่
ถ้าแบบใครหลายๆคนจ้อง อยากจะมาดูก็
คือใครเครียด
ใคร
ใครเหงา ใครอยากแบบฮาอารมณ์ดีมีความสุข มาดูได้ครับเพราะมันไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรเลยสาระมีไหม
มี
อ่ามีตอนไหน
แล้วก็ ตอนจบ <laughs> สาระดีๆก็มีแต่ ตอนจบ
<laughs> ตอนจบครับ แต่คือเอาง่ายๆนะดูอันเนี้ย
เออ
ผมมาแบบไม่คาดหวังเลยนะ อ่าแบบมาดู ไปงั้นๆแต่พอดูเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยมัน มันฮามันสนุก มันติดตาม
เออ
แล้ว ระยะเวลามันมัน มันดูอะไรอ่ะ มันดูไม่น่าเบื่อเออมันเพลินมันไหลเรื่อยๆใช่ครับ
มันดูเพลินเออมัน มันมันมันไม่นานจนเกินไปจนแบบว่า เราเบื่อเราง่วงเราไม่อยากดู
อ่า มันไม่มี แล้วทำไมตรงนี้เราออกออกมาเดินเรามาถึงมาพูดกันตรงนี้รู้ไหม
เพราะว่าหนังเพิ่งจบค่ะตอนนี้
ใช่ แล้วข้างบนอ่ะคนเยอะมากเลย เรากลัวว่าเดี๋ยว
เรา มันจะ
เราจะออกไม่ได้เราจะหลงมันหลงป่าเงี้ยนะ
เรื่อง สถานที่มันไม่ใช่สถานที่ที่เราคุ้นเคยไงเข้าใจปะ
ใช่ ครับ
มันแบบเราเราไม่ใช่เด็กในเมืองแล้ว
เราเด็กป่า
เรารีบออกมาดีกว่าเดี๋ยวคนมันจะเยอะ
อ่า
แล้วก็เลย ตามสภาพนะคะทุกคน เดินกัน
เอาอย่างนี้ให้กี่คะแนนดีครับน้องหมวย
เฮ้ย
นึกว่าตกนึกว่าตกจัน
แล้วเอาแบบปล่อยจอยปล่อยจอยอะเอา feel สมองโล่งๆมาให้ให้แปดให้แปดให้เก้า
อ่ะ อ่าฮะ เอาฟันมาเลยเท่าไหร่
เออ ปเอาแปดนะ
อ่า ผมก็ให้เท่าน้องหมวยนะ ให้แปดเหมือนกันเลยวันนี้เท่ากันเลยครับ
เออมันมันสนุกอ่ะมันแบบมันปล่อย่จอยมันแบบ
ใช
ออกมาแล้วเออ
ไม่ต้องคิดมากอะ ดูขำขำไหม
เออ happy อ่ะยิ้มแบบปากฉีกอ่ะ
ตัวสั่น นั่งตัวสั่นกันน่ะ
นั่งตัวโยกอ่ะ
อ่า
ค่ะทุกคนแนะนำ
แนะนำแนะนำมาดู
มาดูได้ โอ้ยมืดแหละ
เพลินๆขำๆสำหรับวันนี้เราสองคนนามอกับ
พี่นอ พี่อะไรวะ พอมอพอมอ
พอ
เฮ้ย
ขอ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ